สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีมือใหม่หัดปลูกต้นทุเรียนทุกๆท่านนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการปลูกต้นทุเรียนแบบอินทรีย์นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกๆคนมาสังเกตดูต้นทุเรียนแล้วก็จะมา กำจัดนะครับแมลงที่มากัดกินใบต้นทุเรียนเน้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ ที่สวนต้นทุเรียนนะครับทุกคนก็คือ เวลากลางคืนนะครับทุกคนเราจะมาดูว่ามีแมลงอะไรบ้างที่มากัดกินใบทุเรียนของเรา ซึ่งทำการปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคนเน้นแบบอินทรีย์ไม่ได้ทำการพ่นยานะครับ ไม่ได้ทำการพ่นยาฆ่าแมลงนะครับทุกคนซึ่งเราจะมากำจัดแมลงด้วยการเข้ามาสังเกต ดูเวลากลางคืนแบบนี้ ซึ่งเสียหายหนักมากนะครับทุกคนในส่วนของกิ่งก้านใบต้นทุเรียน ก็คือจะมีแมลงมากัดกินเรามาดูนะครับทุกคน ก็คือ ช่วงเวลากลางคืน เราสามารถเห็นแมลงนะครับทุกคนถ้าหากมากัดกินใบทุเรียนของเรา ก็คือเห็นแล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคนดู นี่ก็คือแมลงที่กัดกินใบทุเรียนนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้ก็สามารถกำจัดได้เลยนะครับทุกคน กำจัดได้เลยนะครับ ซึ่งเสียหายหนักมาก ซึ่งแมลงตัวนี้ก็จะกัดกินใบทุเรียนของเราแบบนี้ แล้วก็ รวมถึงกิ่งก้านนะครับทุกคน อาจจะพาทุกคนมาดูเสียหายที่เกิดจาก แมลงนะครับทุกคน นี่ก็คือแมลงมากัดกินนะครับทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่มีเวลาหรือว่า ปลูกต้นทุเรียน ใกล้บ้านนะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาส่องดูเวลากลางคืนแบบนี้ได้เลย ก็จะเห็นแมลงมากัดกินนะครับทุกคน นี่ก็คือ วิธีแบบ ธรรมชาตินะครับทุกคนในการกำจัดแมลง ที่มากัดกินต้นทุเรียนหรือว่าใบทุเรียนของเรา ซึ่งหลักๆแล้ว จะเห็นเวลากลางคืนนะครับทุกคน ก็จะมีแมลงมากัดกิน เรามาดูนะครับทุกคน นี่ก็คือแมลง จะเป็นตัวต่อนะครับทุกคนตัวนี้ เห็นไหมทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มากัดกินใบทุเรียนหรือเปล่านะครับทุกคน แล้วเรามาดูนะครับเราก็ ส่องมาดูรอบๆก็คือจะมีตัวต่อแล้วก็ แมลง จำพวกตั๊กแตนก็ชอบมากิน ใบทุเรียนนะครับทุกคน เราก็ดู แบบนี้เลย ถ้าหากมีก็ให้ทุกคนกำจัดหรือว่าเอาออกนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้จะทำให้ใบทุเรียนของเรา เสียหายหนักมาก เน้นนะครับสำหรับใครที่ปลูกแบบอินทรีย์ สำหรับใครที่ปลูกแบบเคมีเราก็สามารถพ่นยาป้องกันแมลงหรือว่าฆ่าแมลงได้เลยนะครับทุกคน แต่ว่าในสวนที่ผมปลูกใกล้บ้านนะครับ ก็จะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักนะครับทุกคน ปลูกแบบอินทรีย์เป็นหลัก ก็จะเน้นแบบธรรมชาติเลย นี่ก็คือเทคนิคและวิธีแบบธรรมชาติเลยนะครับทุกคน สำหรับการกำจัดแมลง ไม่ให้มากัดกินใบนะครับ นี่ก็คือตัวต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ และไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนในคลิปหน้า สวัสดีครับ